ววังพรมครับแม่ชื่ออาจจะแปลกๆครับออกมายืนกาซ้ายเปิดเกมเดินทันทีแล้วครับฝ่ายน้ำเงินครับดูครับอุ้ย แม่ตั้งแต่นาทีแรกเลยครับเดินสับเจาะยางครับแม่เล่นของหนักของแรงเลยครับคุณบอลครับ
โอ้โหนี่ครับหน้าตาน่ารักด้วยกันทั้งคู่ครับชุดนี้นี่ชุดแห่งอนาคตเลยครับ เดี๋ยวต้องดูครับ ฝ่ายแดงสุราษฎร์ธานีครับน้ำเงินบุรีรัมย์ มวยเก่งจากสองภาคแหละครับ ที่สำคัญดูครับฝ่ายน้ำเงินทรงผมโอ้โหด้านหลังครับ กันเป็นเลข24ครับโอ้วันนี้เขาบอกว่าออก True for You ช่อง24นี่ อยากจะเป็นพระเอกของ True for You ครับเดี๋ยวต้องดูครับแล้วเขากระซิบมาว่าอยากจะลุ้นรางวัลคู่ดุเดือดจากคุณโบ๊ทด้วยครับวันนี้
ติดตามนะครับโปรโมเตอร์ก็นั่งติดขอบเวทีเลยนะครับ คู่นี้นี่ห้ามพลาดเลยครับขวากับซ้ายครับ จากัวนี่น้องชายยอดมวยนะครับเพราะว่าพี่ชายแท้ๆของเขาครับเฟอร์รารี่นี่ก็คือยอดมวยคนล่าสุดนะครับของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาครับ ส่วนป๋อห่อนี่ซ้ายมาเลยครับนี่ซ้ายทั้งแถบจากบุรีรัมย์ครับ โอ้โหคู่นี้รูปร่างช่วงชกนี่ไม่ห่างกันครับชื่อเสียงบารมีในเมืองหลวงนี่หลายคนอาจจะคุ้นจากัวมากกว่านะครับแต่ถ้าแถบภาคอีสานก็บอกว่าป๋อห่อนี่ก็ไม่ธรรมดาครับพี่ติ๊บ
มาดูกันแล้วครับแหมหลายๆคนไม่เคยเห็นครับชื่อก็แทบจะไม่เคยได้ยินแต่วันนี้มาดูครับมาออกตู้ True ครับช่อง 24 True for You ครับแล้วก็โชว์แข้งซ้ายในช่วงต้นยกนี้ได้น่าหวาดเสียวน่ากลัวเหลือเกินครับนี่เป็นสัญญาณแล้วครับดูครับสับซ้ายเข้าไปครับเตะพับนอกเจาะยางสลับขึ้นลำตัวครับแหมหลากหลายเหลือเกินครับแข้งซ้าย ของป๋อห่อครับ
โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวต้องดูครับแฟนๆนี่ถ้าเกิดว่าเคยเห็นผ่านตาแล้วเรียกว่าทุกคนครับประทับใจครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายแดงเห็นกันหลายไฟแล้วครับจากัว แต่ว่าป๋อห่อนี่บรรดา FC ครับมี FC ตามมาจากภาคอีสานเยอะเลยครับเขาบอกว่าเดี๋ยวดูครับวันนี้
วันนี้4คู่คุณภาพเลยนะครับ คู่เปิดหัวคู่2คู่3คู่4นี่ไม่ควรพลาดครับ ไม่อยากจะให้ทุกท่านนี่ลุกจากหน้าจอไปไหนเลยนะครับ2ชั่วโมงนับจากนี้ครับ คู่เอกธนูเพชรฤทธิเดชคู่รองนี่ 500,000 บาทครับผู้ชนะไฟที่แล้วครับเพชรพนัสนี่เอา 500,000 บาทไปนอนกอดครับวันนี้ก็เปิดโอกาสให้เหนือพยัคฆ์ไฟเตอร์มวยไทยหรือวอสังประภัยล้างตาแล้วก็คู่ต่อไปก็สายเลือดกับเพชรประมวลครับมาดูคู่นี้ก่อนครับในช่วงท้ายๆยกที่1ครับจากัวกับป๋อห่อครับ
ดูจากรายชื่อ4คู่วันนี้นี่เล่นใหญ่จะหนักจะเต็มตามสโลแกนครับแข้งขวาคืนไปบ้างครับทางด้านของจากัวไปปล่อยให้ป๋อห่อเตะอย่างเดียวนี่แม่เดี๋ยวได้ใจครับป๋อห่อคืนซ้ายมาเลยครับ อาวุธทันกันครับแล้วก็ถือว่าออกอาวุธได้ต่อเนื่องครับสำหรับยกแรกครับ100 ปอนด์ร้อนวิชาฝ่ายแดงจากัวจักรยานมวยไทยครับ ฝ่ายน้ำเงินป๋อห่อววังพรมครับหมดยกแรกพักหายใจหายคอคู่เดียวเดี๋ยวมาตามกันต่อครับ
กลับมาอยู่กับรายการมวยมันวันศุกร์นะครับนี่ครับในช่วงนี้ครับต้องขอบพระคุณครับผู้สนับสนุนหลักของเราครับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับผลิตภัณฑ์ของคนไทยแต่ว่าคุณภาพระดับอินเตอร์ครับ ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับ และวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์รวมถึงท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GSD ตาสมเกาหลีตังกุยจับสม OT ดีเพราะมีซิงค์วิตามิน B และสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาท แล้วก็รถมือ2ครับแนะนำครับเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับโทรไปที่086 355 7893และที่ขอนแก่นครับ JJ by Memory ครับ JJ มวยไทยปอสาวหน้าปอมีนาสถานที่กว้างขวางเลยครับ บริหารงานโดยคุณจิ้น JJ นะครับพบกันได้ที่ขอนแก่นครับเปิดบริการทุกวันเลยทีเดียวขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับคู่เปิดหัวครับยกที่2ครับ ขวากับซ้ายครับจากัวนี่ขวาจากสุราษฎร์ธานีครับน้ำเงินนี่ซ้ายจากบุรีรัมย์ครับถือว่ายืนมวยน่ารักน่าชังทั้งคู่เลยครับพี่ติ๊บ
เปิดเกมมานี่ป๋อห่อเป็นฝ่ายเดินชนแล้วครับเป็นตัวเปิดเกมครับชวนทะเลาะก่อนครับมีแข้งซ้ายหนักๆครับเล่นงานท่อนขาขวาของทางด้านของจากัว จากัวก็มีแข้งขวาคืนเหมือนครับเนี่ยครับแข้งขวาว่าติดบังครับ เกมมาถึงตรงนี้ครับทางด้านของป๋อห่อครับแม่เป็นฝ่ายเปิดเกมครับชื่อของเขาครับแม่ต้องขอบคุณออเคโอความหมายคือพรจากพระเจ้านะครับหลายคนสงสัยเอ๊ะชื่อแบบนี้ความหมายยังไงครับความหมายดีมากครับสำหรับนักชกมุมน้ำเงินจากบุรีรัมย์ครับ
แต่ถ้าวันนี้ชนะนี่โอ้โหได้พรแน่นอนครับเพราะว่าแฟนมวยจะรู้จักทั่วประเทศครับได้ออกช่อง True for You กดหมายเลข24 นี่แหละครับว่าขวากับซ้ายถือว่าเตะได้น้ำหนักทั้งคู่เลยครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับอ้าวเดี๋ยวต้องดูรางวัลยังเยอะเหมือนเดิมนะครับแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่น ผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมครับจะมอบเงินรางวัลให้กับนักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับน็อกคู่ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับรับไป 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางรับไปเลย 30,000 บาทครับส่วนนักชกที่เกิดแผลแตกครับแอนตาซินจะมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันก็ต้องขอบพระคุณครับแอนตาซินแล้วก็นายห้างวินัยวีระพุชงครับแล้วก็มีรางวัลเพิ่มเติมนะครับโดยคุณจิ้นเจเจครับ JJ by Memory สำหรับนักชกที่เตะก้านคอเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ลงมาได้ครับรับเพิ่มไปอีก 10,000 บาทขอบคุณคุณจิ้นเจเจด้วยครับ
คู่นี้นี่ประเภทเชิงสูงโอ้โหแม่แข้งซ้ายของป๋อห่อครับ ถือว่าออกได้เร็วเลยนะครับใกล้เคียงกันมากครับถึงจุดนี้นี่ยังเบียดยังคู่ขี้เลยครับ
โอ้โหไม่ใช่งานง่ายของจากัวแล้วครับแม่ก่อนขึ้นเวทีนี่เกจิอาจารย์หลายสำนักครับวางให้จากัวนี่ดูดีดูได้เปรียบครับแต่มาถึงตรงนี้ครับแม่ไม่ง่ายเลยครับเพราะว่าแข้งซ้ายของป๋อดูครับแม่ซ้ายจัดจ้านแล้วก็ที่สำคัญครับเวลาเตะแล้วนี่แกชักขากลับมาเร็วแล้วก็บังลูกโต้ของทางด้านจากัวได้ดีด้วยครับ
โอ้โหนี่ครับมาถึงตรงนี้นี่สนุกแล้วครับเพียงยกที่2คนละแข้งโอ้ยขวากับซ้ายนี่ครับ ขวาสุราษฎร์ซ้ายบุรีรัมย์โอ้โหนี่ครับคู่นี้มาไฟแดงนี่พี่ชายยอดมวยถ้วยพระราชทานคนล่าสุดเลยครับเฟอร์รารี่จักรยานมวยไทยเดี๋ยวดูครับผลงานน้องชายครับคุณน็อต
คู่นี้นี่แพ้ชนะอาจจะต้องลุ้นกันถึงตีนสุดท้ายครับโอ้โหนี่ครับมามีหมัดด้วยนะครับป๋อห่อโอ้ซ้ายกับขวาขยับหาช่องอยู่ครับแข้งขวาไปมาหมดยกก่อนครับมวยสนุกนี่เวลาผ่านไปเร็วครับพักก่อนครู่เดียว
นี่ครับมามอบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกในคู่ต่อไปครับเครื่องดื่มโสมโอทีโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทครับโดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอขอบพระคุณครับ ต้องขอบคุณนะครับบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับครับ แล้วก็ทันทีอยากจะเรียนมวยครับขออนุญาตแนะนำครับเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34ครับมีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลและบริหารงานอยู่ครับก็มา FC อยากจะมาพบปะนี่มาเจอกันได้ครับที่จรัญสนิทวงศ์34นะครับค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่ ส่วนที่ทางด้านออกมาทางนอกเมืองหน่อยครับขออนุญาตแนะนำสาสกุลยิมครับสาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4ครับมีคุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลครับดูแลบริหารงานอยู่แล้วก็สอนให้ตัวเองเลยครับ สาสกุลยิมนะครับขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับมวยเด็ด789พร้อมด้วยคลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกที่3ครับคู่เปิดหัวศึกเพชรยินดีมาต้องบอกว่าแลกแข้งกันตอนนี้ไฟแลบเลยครับสุราษฎร์กับบุรีรัมย์เอาขยับแข้งขวาออกไหมครับป๋อหอนี่ก็ปักหลักใกล้ๆคู่นี้สู้กันแบบแม่คู่ขี้สูสีเลยครับ
เล่นกันแบบไม่ยอมกันแล้วครับชนิดกันตีนต่อตีนครับนี่ครับซ้ายกับขวาครับโอ้โหทางด้านของป๋อห่อครับเปิดเกม ขยับเข้าไปครับจากกัวสาดแข้งขวาติดเบรกเอาไว้ครับป๋อห่อไม่สนแล้วครับเบียดเข้าไปโดนทีมสกัดขยับเข้าไปครับซ้ายมาไหมขยับแข้งยกแข้งยกขาจังหวะไม่มีครับโดนแข้งขวาของจากัวนี่แหละครับแม่คิดช้าทำช้าจากัวชิงออกก่อนเอาดูในครับป๋อห่อจับได้พยายามจะล็อกครับแม่ต่างคนต่างล็อกได้ดีครับกรรมการเห็นแล้วแม่ตีกันไม่ได้ต้องแยกก่อนครับ
นี่ครับมาชุดนี้นี่ ชุดพิมพ์นิยมเลยครับโอ้โหเอาแฟนๆดูครับ เสน่ห์เขาฝ่ายน้ำเงินนี่อยู่ที่ด้านหลังทรงผม24 24คุณน็อต
เอามาตามกันต่อครับผ่านไปครึ่งทางเอาโอ้ยแม่เสียหลักต้องรีบมุดเอาแข้งขวาไปครับจากสุราษฎร์บุรีรัมย์ยัดเข่าเอาจับได้ดูจังหวะการจับครับแม่ชิงขึ้นคอด้วยนะครับจากัวล็อกไว้เหนียวๆครับกรรมการชัยยุทธเล็งแล้วนะครับถ้าออกอาวุธไม่ได้ต้องแยกครับแต่ถ้ายังตีได้ต้องปล่อยให้ตีครับ
พยายามจะสอดในแล้วครับทางด้านของป๋อห่อครับแต่ว่าจากัวนี่ล็อกไว้ได้แน่นครับกรรมการแยกออกมาเดินต่อครับทางด้านของป๋อห่อ ขยับเข้าไปครับแข้งซ้ายยกอยู่แต่ว่าโดนแข้งขวาของจากัวครับดูครับแม่จะโต้ซ้ายแต่ว่าไม่เข้าครับติดบังเริ่มอึดอัดแล้วครับแข้งขวาของจากัวนี่เริ่มออกให้เห็นแล้วครับเริ่มแม่นยำเริ่มที่จะคำเป้าเจอครับดูครับป๋อห่อแม่ทำไปทำมานี่เริ่มอึดอัดครับ
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้ยังไงครับสถานการณ์คู่ขี้พลิกไปพลิกมา มาหักติดเชือกอยู่โอ้โหตอนนี้นี่มา2ยกแรกนี่น้ำเงินครับมาแรงตอนนี้จากัวเริ่มเร่งขึ้นมาเร่งขึ้นมาแล้วก็ทำได้ดีด้วยคุณฮอต
โอ้โหคู่ขี้สูสีนี่แหละครับเอาบิดบิดเทไปเลยครับจากัวเทกระจาดไปเลยครับอ่ะกรรมการดึงมากลางเวทีเดินต่อนะครับป๋อห่อมวยซ้ายขยับเอาซ้ายไปครับจากัวก็พยายามจะเน้นเก็บอาวุธแข้งซ้ายให้ได้ครับเพราะว่าถือว่าเป็นจุดขายของป๋อห่อเลยครับ
พอเก็บแข้งซ้ายไม่ได้ก็มีแข้งขวาโต้คืนแล้วครับ2ยกแรกนี่เป็นเกมของป๋อห่อครับออกแข้งซ้ายได้เนี่ยแต่ว่าพอผ่านไป2ยกมาถึงตรงนี้ครับขวาของเนี่ยครับจากัวเริ่มจับทางได้ครับป้องกันแล้วก็โต้ได้สวยๆมีจังหวะชิงออกก่อนด้วยครับแต่ว่ามาถึงตรงนี้เกมยังเบียดครับป๋อห่อไม่สนแล้วครับเตะเข้าไม่เข้าไม่รู้ครับเปิดเกมเดินชนเข้าไปก่อนนี่ครับ ต้องดูแล้วครับยืนระยะเบียดเสียดสีไปแล้วครับประสบการณ์ในเมืองกรุงครับอย่างที่ทราบกันดีครับจากัวนี่ดูดีกว่าต้องดูครับยืนระยะจะเป็นอย่างไรครับตอนนี้ยก3หมดแล้วครับพักครู่เดียว
กลับมารับชมกันต่อเลยนะครับเราดูภาพช้าในยกที่ผ่านมาครับ นี่ครับแลกแข้งกันนี่ <laughs> โอ้โห วันนี้ครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองนี่นำเอาของดีมาให้แฟนๆได้รับชมกันครับตั้งแต่คู่เปิดหัวคู่แรกนี่แหละครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์เลยครับความมันความสนุกความดุเดือดนี่ตั้งแต่คู่แรกของการถ่ายทอดสด นี่กำลังจะขึ้นยกที่4นะครับโอ้โหวันนี้นี่ต้องยอมรับเลยครับว่าตั้งแต่คู่แรกนี่ แฟนๆนี่นั่งกันไม่ติดแล้วครับ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ กับบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดครับออกแบบป้ายโฆษณาตู้ไฟโดยเสี่ยปาล์มบางแสนนะครับขอบคุณ MZ Auto Car ครับบริษัท MZ Auto Car ถนนพัฒนาการซื้อขายรถมือ2ครับโทรไปที่ 086 899 4499 ครับ แล้วก็สำหรับแองเจลิกคลินิกครับแองเจลิกคลินิกทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้ครับสุดยอดแห่งศัลยกรรมความงามปรับรูปหน้าปากกระจับเวชศาสตร์ชะลอวัยครับต้องที่แองเจลิกคลินิกมีทั้งสาขาอุบลราชธานีแล้วก็สาขาขอนแก่นครับขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับยกที่ 4 เขาบอกว่ายกนี้ป๋อห่อนี่โอ้เก่งเหลือเกินครับเพราะว่าในเหนียวหนึบตีได้ไม่ได้หาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ
แม่ช่วงต้นยกเปิดเกมมานี่ป๋อห่อกระตุกลงไปได้ทีครับดูครับเดินเสียบเข่าขวามาดูในครับทางด้านของจากัวขึ้นคอล็อกไว้ป๋อห่อพยายามจะสอดในเอ้าสอดได้แล้วครับดูล็อกสะพายแล่นทั้งคู่ดูความแข็งแกร่งไม่ตีกันไม่ถนัดครับกรรมการชยุทธแยกก่อนอยู่ใกล้ๆเชือกมาตีกันไม่ได้ครับมาอยู่ห่างๆแบบนี้ครับป๋อห่อไม่สนแล้วครับเดินเข้าไปรับแข้งขวาก่อนจับในเสียบเข่าซ้ายแข้งขวาจากัวนี่ครับทีต่อทีไม่มีใครยอมใครแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวต้องดูแม่แดงนี่สุดยอดฝีมือแต่ว่าน้ำเงินครับแม่จอมเข่าเมืองทับหลังยกสี่นี่เขตแดนของมวยเข่าป๋อห่อเดินเข้าไปเดินเข้าไปตอนนี้หาเรื่องอย่างเดียวป๋อห่อแต่ว่าจากกัวพลิ้วเหลือเกินคุณน็อต
ตอนนี้ป๋อห่อบอกว่าจากัวอยู่ไหนโอ้โหมาแทงแรงเลยครับจังหวะจับมาแต่เหลี่ยมจับของจากัวครับชิงสอดขึ้นบนครับไม่ให้มวยเข่าได้เปรียบครับแยกอีกครั้งหนึ่งครับเดินตอนนี้มีหน้าที่เดินอย่างเดียวครับป๋อห่อ
นี่ครับแข้งขวาของจากัวครับติดเบรกไว้ก่อนแต่วงในดูครับจังหวะเสียบของป๋อห่อทำได้ดีแต่ว่าจากัวก็มีโต้มีเถียงตลอดครับจังหวะนี้ป๋อห่อตั้งกำแพงไว้ครับแม่ที่มุมนี้ปรบมือชอบใจกันใหญ่ครับทางด้านมุมน้ำเงินไม่สนแล้วครับกรรมการชยุทธแยกเปิดเกมมาเดินลุยต่อครับป๋อเตะตัดล่างจะเอาให้ลงครับแต่โดนแข้งขวาจากัวนี่แหละครับจังหวะโต้ของจากัวครับเอาคืนตลอดเอาดูในจังหวะนี้จะใช้เหลี่ยมความแข็งแกร่งวัดกันใครอยู่ที่ใครดูครับแม่จากัวชิงความได้เปรียบไว้ได้ครับจังหวะนี้
โอ้โหนี่ครับชกไปชกมาชักปวดหัวแล้วครับป๋อห่อ มวยเข่าครับแต่ว่าจากอ้ววันนี้โอ้โหในก็ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ครับมาต้องโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาไม่จับแล้วแทงเลยทำได้ดีครับป๋อห่อ ไม่ถนัดครับอาจารย์ชยุทธแยกก่อน
เหลี่ยมจับยังไม่เหมาะเหมาะเหม็งเหม็งอะครับป๋อห่อกรรมการออกแรงเยอะหน่อยนะครับ ยังเดินต่อครับความพยายามอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอ้าว้
โอ ย
ว่าโดนนับเลยครับ โอ้โดนนับเลยครับ กรรมการนับครับ ยังไงไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวไม่ไหวครับจบยกที่4ครับจากัวจักรยานมวยไทยครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ป๋อห่อวอวังพรมครับโอ้ดูแม่สีหน้าแววตานี่ต้องบอกว่าน่ารักจิ้มลิ้มครับจากัว โอ้โหจบยก4ครับ เนี่ยครับพี่ครับอินเตอร์ครับ ขึ้นมารับเลยนะครับจำชื่อให้ขึ้นใจเลยครับจากัวจักรยานมวยไทยครับ ถือว่าจบไวเกินคาดครับ ดูภาพช้าครับจังหวะเดินเข้ามา นี่ครับ สวนด้วยแข้งดักไว้ก่อนนะครับแล้วก็นี่ครับโอ้โหจุกลงไปครับ กรรมการชัยยุทธขำนเรศเลยก็เนี่ยครับบวกกันครับ จุกครับน่าจะเป็นจังหวะที่มาหายใจเข้าพอดีครับ ลืมเกรงครับเนี่ยครับ เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาดูสายเลือดกับเพชรประมวลคู่ต่อไปครับ